เกมนี้ใครชนะเอารางวัลไปเลยแจกรางวัลมูลค่ากว่า 20,000 บาท ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งอีกแล้วนะครับทุกคน โกโกวาโกชีเพียสเมดาอันนี้คือไม่ใช่ใครที่ไหนนะแต่ว่าวันนี้เรามาในชุดแบบดูดิ นี่ เหมือนอะไรพร้อมยิงเนาะวันนี้นะครับทุกคนฟาอันจะให้เด็กๆนำมาเล่นเกมนะครับโดยเป็นเกมที่จะต้องเอาชีวิตรอดนะครับใครที่ชนะไปเนี่ยนะทุกคนบอกเลยว่ารางวัลทั้งหมดที่ฟาอันจะมาแจกวันนี้นะครับทุกคนมูลค่ากว่า 20,000 บาทเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเกมเนี่ยจะมีอะไรยังไงจะสนุกหรือเปล่านะครับทุกคนแต่บอกเลยว่า โหดแน่นอนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยจ้ะทุกคน
วันนี้นะครับถือว่าเด็กที่เราได้คัดเลือกในวันนี้มีทั้งหมด 10 คนนะครับซึ่งเป็นเด็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับก็ซึ่งในฐานะทางครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจนมากนะครับบางคนไม่มีแม้แต่จักรยานนะครับที่จะมาโรงเรียนนะครับบางคนก็มีนะครับครอบครัวนะครับครอบครัวซึ่งพ่อกับแม่ทำงานอยู่ทางมาเลบางคนอยู่กับตานะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางฟาอาร์นะครับที่มามอบทุนการศึกษาในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ก็เป็นความตั้งใจของฟาอันอยู่แล้วนะครับทุกคนที่แบบว่าอยากจะแบบช่วยเหลือนะครับซึ่งในเกมนี้นะครับทุกคนถือว่าแบบว่ามีความหมายสำหรับฟาอันมากๆเนาะเพราะว่าฟาอันกับทีมงานเราทำการบ้านมาหนักมากว่าเราจะช่วยใครดีหรือว่าเราจะหาคนที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยยังไงดีนะฮะทุกคนเราก็เลยได้ข้อสรุปว่าเราจะเข้าไปตามโรงเรียนในแบบว่าที่ไม่ได้อยู่ในเมืองทุกคนแล้วก็ให้ทางโรงเรียนเนี่ยทำการคัดเลือกนักเรียน10 คนนะครับทุกคนที่มีคุณสมบัติแล้วก็ควรสมควรที่จะได้รับโอกาสในการมาเล่นเกมนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูกันเลย สุดติ่งเติมน้ำให้เต็มโดยกติกาก็คือว่าเราจะมีผ้าให้กับน้องๆคู่ละ1ผืนด้านหน้านี้จะมีเป็นกะละมังอยู่ คือว่าทำยังไงก็ได้แต่กติกาคือว่าต้องเป็นน้ำจากผ้านี้เท่านั้นโอเคไหม
ไม่รู้คิดว่าทำได้ ทำได้ครับ
ฮะ
ชนะ
คิดว่าจะชนะเลยเหรอ
วัดคิดว่าเขาได้ครับ เร็วเร็วเร็วเหลือเวลาอีก
ทุกคนคือดีมากแต่ละทีมก็จะมีการแบบบริหารทีมกันตั้งแต่เกมแรกเลยนะเรามองเห็นได้เลยทุกคนสุดจริง
ระวังหน่อยเดี๋ยวล้ม มีไม่มีใครยอมแพ้
5 4 3 2 1หยุดหมดเวลาไม่ได้แล้วหมดเวลา ทีมที่3นะเป็นคนชนะไปในเกมแรก เราได้ผู้ชนะในเกมแรกไปแล้วนี่ก็คือทีมที่3รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
เขาจะดีใจเหรอดีใจเหรอในชนะในเกมแรกแล้วคิดว่าเกมที่2เราจะไหวปะ ไหวเหรอไหวไหมเกมที่2ไหวเหรอแน่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูเลยทุกคน เกมต่อไปมีชื่อว่าสุดติ่งวิ่งวิบาก
เรามีทั้งหมด 5 ด่านนะคะเด็กๆ ด่านแรกก็คือให้น้องทั้งสองคนล้างหน้า Basuh muka dua. Okey, hok yang nyatu tunggu dek situ. Deh, okey, hok yang nyatu mari siuk debu. Siuk debu cari rian wi jumpa, cari duit sekok wi jumpa. Okey, yang mula-mula สลับกันแพ้หรอบอก okey mula-mula siuk sudah. Gi ungai gi แตะมือคนที่หนึ่งพอโดดปะ basuh muka. Hok basuh muka tu gi mari ด่านที่สามก็คือกิน Makan pisang dengan makan air.
กินหมดยกมือขึ้น โอเคไปเลยเปลี่ยนโดดทีมแรกไวมากทีมแรกไวมากทีมที่เท่าไหร่ ไม่น่ามา เฮ้ยค่อยๆค่อยๆ
สุดติ่งต่อเติมเราจะมีเลโก้ให้กับน้องๆนี่แบบนี้เลยทุกคนอาจจะไม่ได้อยู่กับคู่ตัวเองก็ได้เพราะเราจะให้ทุกคน จับกลุ่ม5คนต่อ5คนให้น้องเนี่ยต่อเป็นรูปอะไรก็ได้แต่เราจะจับเวลา5นาทีเท่านั้นพอหมด5นาทีปุ๊บ ทุกกลุ่มจะต้องหยุดทำแล้วก็ตอบพี่ให้ได้ว่าเราต่อเป็นรูปอะไรแล้วทำไมถึงต่อเป็นรูปนั้น เกมนี้มีชื่อเกมว่าฟาอันสุดติ่ง พี่จะหันหลังแบบนี้ใช่ไหมหันหลังแบบนี้พี่ก็จะบอกว่าฟาอันสุดติ่ง จะพอพี่ม้วนปุ๊บหันมาพี่จะหันมาแล้วน้องต้องหยุดถ้าใครขยับเดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานดูแล้วก็เอาน้องออก ฟาอันสุดติ่ง วะ ฟาอันสุดติ่ง วะ
ฟาอัลสุดติ่ง ฟาอัลสุดติ่ง
มีน้องคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุนิดนึงเนาะตอนเราเล่นเกมสุดท้ายไปมีการถลอกที่เท้านิดหน่อยแต่เบื้องต้นเราก็ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แล้ว ใครจะชนะไปในวันนี้ อันดับที่3แทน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  ตักกิม รางวัลที่3มายืนก่อนมายืนก่อนมายืนก่อน และรางวัลต่อไปรางวัลที่เท่าไหร่ รางวัลที่2คนคนนี้เขาได้ไปทั้งหมด51คะแนน คนคนนั้นชื่อว่า ฟิตนั่นเองฟิต เย้ และคนที่ได้อันดับหนึ่งได้แก่ ฟุตกรนั่นเอง คนชนะมีแค่3คนเท่านั้นในวันนี้แต่ ไม่ต้องเสียใจไป เพราะวันนี้ พี่มีรางวัล ให้กับทุกคนเลย ทำไมถึงอยากได้จักรยาน นี่ก็หรอ1 2 3
มีกำลังใจมากขึ้น เกียร์
จักรยานแล้ววันนี้ได้หรือยัง
ได้แล้ว ดีใจสามัคคีครับ อยากเป็นเกมเมอร์ครับผมจะเอาทุนนี้ไปต่อยอดความฝันของผมครับ ดีใจที่ได้ที่หนึ่งครับ ขอบคุณพี่ฟาอัลสุดติ่งมาก
จริงๆน้องทุกคนในวันนี้คือน่ารักมากๆครับไม่ค่อยคุยอ่ะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอเราอยู่ไปนานๆกับเขาก็แบบเหมือนเขาก็เริ่มซึมซับแล้วก็มีการปรับเข้ากับเรามากขึ้น feel แบบว่าเป็นการละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยก็น้องเขาน่ารักที่ประทับใจเลยก็คือน้องไฟซอนเนาะจะเป็นคนที่แบบไวอยู่ตลอดเวลาคือแบบว่าอุ้ยบอกเกมนู้นปุ๊บฉันพร้อมเกมนี้ปุ๊บฉันพร้อมคือน้องเขาเป็นคนที่ active มากๆแล้วก็ ฟังแล้วคือดูน้องเขาแล้วนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆที่แบบว่าเวลามีกิจกรรมอะไร มาทำที่โรงเรียนหรือเวลามีอะไรเราก็จะรู้สึกว่าฉันจะทำให้ได้มุสตากิมเขาก็จะเป็นคนที่แบบขี้เขินอะแล้วก็แบบเวลาทำอะไรก็จะมีความแบบน่ารักน่ารักแบบ เอาจริงๆก็คือเป็นขวัญใจทีมงานขวัญใจพี่ๆเลยแบบเวลาทำอะไรก็จะแบบแอบแบบ ติดตลกแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขำเขาน้องผู้หญิงสองคนก็มีความสามัคคีกันดีเนาะคงจะเป็นในฐานะที่แบบว่าเป็นแค่ผู้หญิงสองคนที่อยู่ในดงแบบที่คนอื่นก็เป็นผู้ชายหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องชนะฉันต้องแบบว่าแพ้ไม่ได้เนาะน้องฟิตคนที่ได้จักรยานไปคนที่ได้คนที่3เนาะ เรารู้สึกดีใจมากๆที่แบบ จริงๆอ่ะก่อนหน้าที่ฟาอันจะมาในวันนี้คือได้มีการมา concern ได้มีการมาแบบว่า ดูน้องๆเขาก่อนแล้วก็ได้พูดคุยก็มีโอกาสได้คุยกับน้องฟิตนี่แหละคือถามเขาความต้องการของเขาแหละว่าเขาอยากได้อะไรสิ่งที่เขาตอบก็คือว่าเขาอยากได้จักรยานแล้วก็มาเรียนก็คือเดินมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่าเขาได้ไปโดยที่แบบด้วยความตั้งใจของเขาเลยมันไม่ใช่การเตรียมจากเราเนาะส่วนคนที่ได้รางวัลใหญ่ของเราในวันนี้เนาะก็คือน้องฟุตกรก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยดูเขาเงียบๆอะแต่เวลาเขาทำอะไรเขาตั้งใจเขาทำจริงเนาะก็ดีใจครับถามว่าความรู้สึกของฟาอันเนาะในวันนี้อยากจะบอกว่ารู้สึกอิ่มเอมมากๆรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นมากๆในการที่แบบว่าได้มาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำคัญเลยนะทุกคนฟาอันต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support ฟาอันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของฟาอันเองไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าในด้านของสปอนเซอร์หรือลูกค้าที่มา F ของมาซื้อของกับฟาอันนี่อันนี้คือบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เงินของฟาอันอย่างเดียวมันคือเงินกำลังสนับสนุนจากทุกคนด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มันทำให้เกิดคลิปนี้ทำให้เกิด แคมเปญนี้ขึ้นมาก็ดีใจมากๆมันนึกถึงเราตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ยเรารอให้แบบวันนี้มีกิจกรรมอะไรแล้วก็เป็นผู้เล่นเรามีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราได้มาอยู่ในจุดที่เราได้เป็นผู้ให้มองเด็กๆระบายสีเมื่อกี้คือแบบ มันก็แอบมีน้ำตาไหลน้ำตาซึมบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือทีมงานฟาอันสุดติ่งและจริงๆก็เป็นกลุ่มเพื่อนของฟาอันนี่แหละที่แบบว่ามาช่วยทีมงานทุกส่วนเลยในวันนี้คือเราเห็นความตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยอย่างตากล้องเองก็เราก็ต้องขอบคุณมากๆเหมือนกันเราเห็นความตั้งใจของทุกคนจริงๆก็ต้องขอบคุณครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าในวันนี้ฟาอันมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนเท่านี้แล้วก็คิดว่า ในอนาคตมันก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพิ่ม scope ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนอยู่ support กันแบบนี้ไปนานๆก็ต้องขอบคุณทุกคนจากหัวใจจริงๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย